หลังผ่าน 3 เกม อันดับโลก วอลเลย์บอลหญิงไทย จากสหพันธ์ลูกยางนานาชาติ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 วี 2025 สัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 4 มิถุนายน วันที่ 8 มิถุนายน 2568 โดยหลังผ่านไปแล้ว 3 เกม ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ยังไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยในปีนี้ หลังแพ้ให้กับโปแลนด์ เบลเยียมและตุรกี 3 ทีมแกร่งจากทวีปยุโรปที่รูปร่างและส่วนสูงเหนือกว่ามาก ซึ่งจากผลงานการพ่ายแพ้ทั้ง 3 นัดทำให้อันดับโลกสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติฟีวีของทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่เคยรั้งอันดับ 13 ก่อนการแข่งขันหล่นมาอยู่ที่ 17 ในปัจจุบันด้วยการมี 182.19 คะแนนหลังโดนหักคะแนนไปมากถึง 12.72 แต้ม อย่างไรก็ตามยังคงรั้งอันดับ 3 ของเอเชียเป็นรองจีนเบอร์ 1 ที่มี 347.37 คะแนนและญี่ปุ่นอันดับ 2 ของเอเชียที่มี 346.16 คะแนนขณะที่อันดับ 4 คาซัคสถานมี 118.55 คะแนนสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะลงเล่นเกมที่ 4 ในสัปดาห์แรกพบกับฝรั่งเศสในวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกาแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง VBTV